สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ค่ะ บัญชีคนต่างชาตินะคะ หากใครกำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ แล้วก็กำลังมองหาร้านที่เชื่อถือได้นะคะทำไปแล้วไม่โดนโกงนะคะอย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบจนได้ยอดไลค์รวมไปถึงแนะนำร้านที่เชื่อถือได้ค่ะ ที่อุ้มใช้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีนะคะ เอาละค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่ารอช้าเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากไป add เพื่อนใน LINE กันก่อนนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ ID ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะ และนี่ก็คือราคาไลค์หัวใจ TikTok นะคะ ของบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็เริ่มต้นที่ 100 หัวใจนะคะ ราคาเพียง 59 บาทเท่านั้น แต่วันนี้นะคะ อุ้มจะขอเลือกที่ 1,000 หัวใจนะคะ ราคาเพียง 290 ค่ะ แถมเราได้แถมอีก 100 หัวใจด้วยนะคะเพื่อนๆ โปรนี้คุ้มมากๆค่ะ พอเราเลือกราคาได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพ QR code แบบนี้มาให้เนาะ ให้เรานำรูปภาพนี้นะคะเซฟลงเครื่อง จากนั้นนะคะไปสแกนจ่ายเงินค่ะ ในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ พอโอนเงินแล้วนะคะ ก็ส่งสลิปไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ อุ้มจะไปสอนวิธีส่งลิงก์ TikTok ให้แอดมินเพื่อทำการปั๊มหัวใจนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม TikTok นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์เลือกมา 1 คลิปค่ะ แล้วกดตามอุ้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำลูกศรวงๆไว้ให้ค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้แอดมิน จากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ก่อนเริ่มทำนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มก็มีอยู่ 540 เนาะ ยอดเริ่มนะคะ 540 นะ เดี๋ยวอุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขที่ขยับขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วนะคะ เราซื้อไป 1,000 ได้แถมอีก 100 นะคะ ได้เป็น 1,100 บวกของเก่านะคะ ยอดก็อยู่ที่ 1,861 ค่ะ ยอดรอไม่นานเลยค่ะเพื่อนๆ การันตีเลย ซื้อตามอุ้มได้เลยนะคะ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันดูใส่ใจลูกค้ามากๆ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ บัญชีคนต่างชาติ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงเลยนะคะ ไม่จกตานะคะ รอยอดไม่นานด้วย แถมวิธีทำนะคะทำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ใช้รหัสด้วย ดังนั้นนะคะ account เพื่อนๆเนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% เลยค่ะ เอาละค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็อย่ารอช้าเนาะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ LINE @pump follow นะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ไป add ตามกันได้เลยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ดังนั้นน่ะแอดมินเนี่ยเขามีคอย standby เพื่อนๆนะคะ ตลอดเวลาเลยค่ะตรงนี้ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ